เอามาดูนะฮะโอ้โหมาแต่เช้าเนี่ย ทีมงานเราก็สู้ไม่ถอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า test drive แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห Vios ศูนย์เก้าของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหจบสดทะลุฝนไปแล้วครับผม PP Auto Car จัดให้นะฮะ นี่ครับ แม่ทีมงานเราก็ ตรวจเช็ครถนะครับกันอย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียว นะครับน้องมาจากพระโขนงฮะ ดูรถรอบเรียวนะครับไม่มีอะไรมากก็ซื้อสดเลยนะครับผม เรากำลังเช็คไฟหน้าไฟท้ายนะครับแล้วก็ เอ่อระบบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไฟลุงไฟเลี้ยวนะครับ ให้ความนะครับจะได้ใช้อย่างมีความสุขนะฮะ <laughs> อือหือ ราคานี่หาไม่ได้นะครับ PP Auto จัดให้นะครับเป็น Vios เก้านะครับ Auto นะครับ ราคานี้ต้องรีบเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โปรโมชั่นสุดๆนะครับโอ้โห สายไหม้ครับเพจร้านนะครับ ยอดซื้อยอดสั่งยอด ลายกันเลยนะฮะ ลูกค้าเจ้านี้โอนสดเต็มจำนวนครับก็เลยได้รับไปนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ ให้ดูท้ายพี่หน่อย เคสนี้จบเงินสดทะลุสายฝนกันไปอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็น Toyota Vios สุดสวยของเรานั่นเองนะครับ ฟังราคาแล้วจะตกกระจายนะฮะคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะ จัดโปรโมชั่นทะลุฝนครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เอาใจ FC กันหน่อยฮะ คนไทยด้วยกันครับ ช่วยๆกันครับ กำไรนี่กำไรหน่อยครับไม่มีปัญหาครับร้านหน้า นิดหน่อยนะผู้จัดการนะ เยี่ยม โอ้โหนี่สตาร์ทแล้วนะครับ นึกว่ารถดับฮะ เงียบมากๆนะครับ เหมือนรถดับจริงๆ เหมือนรถดับจริงๆนะฮะ เดี๋ยวฝนตกเอ้ยเดี๋ยวไม่สบายขอบคุณมาก โอ้โห เดินทางปลอดภัยเยี่ยมครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับผม นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวตามไปส่งกันนะครับ เคสนี้นี่มาจากที่ไหนนะน้องเอ็กซ์พระโขนงใช่ไหม มาแต่เช้า
สิบโมงอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเห็นเรารับลูกค้าแต่เช้าแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วฮะ Toyota Vios ปีสองพันเก้านะครับรถแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็มีล้อแม็กให้เป็น ซี อี แปดสวยๆสิบห้านะครับมีประกันภัยชั้นสองแถมให้ด้วยเอส อีกชุดหนึ่ง โอ้โห ใช้แล้วมีความสุขฮะมาพีวีราคาครับผมต้องได้รถสวยครับขอบคุณครับ